ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอจงประสบความสุข ความปรารถนาทุกประการ ขอลาเครื่องสังเวยขาวคาวหวาน พร้อมกับเครื่องบัตรพลีทั้งหลายทั้งปวง ให้จากกันณนี้ด้วยเทอญ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้ตังค์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เยสุเปยุตตา นะมะสาทันเห ทุติยัมปิเยสุ เปยุตตานะมะสาทันเห ตติยัมปิเยสุเปยุตตานะมะสาทันเห ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาอัญเชิญครูบาอาจารย์ เทพพยดาทั้งหลายที่เสด็จมาในการระบัดนี้ ขอกราบอาราธนาอัญเชิญพระองค์ทุกชั้นฟ้าทุกราศี เสด็จคืนกลับพระวิมานของท่าน โดยสวัสดิภาพ และขอท่านจงอำนวยอวยพรผล ให้ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าอำเปิลจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ตลอดจนพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา ขอให้ท่านมีอายุวัฒนาสถาวร เกินร้อยปี ทำสิ่งใดก็ขอให้มีความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
นู่นนะข้างล่างนู่นข้างล่างนู่นนะ
ขอจงจำเริญด้วยอายุ วรรณะ
เอาไว้ให้ญาติโยมมั่งเผื่อญาติโยมมั่ง
สุขพละปฏิภาณธนสารสมบัติ
ญาติโยมมั่งกี่อาสงส์นั่นน่ะ
ประสงค์จำนงหมายสิ่งใดอันเป็นไปด้วยชอบ
ญาติโยมมั่ง
ประกอบไปด้วยคุณธรรมแล้วไซ ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จพลันสำเร็จ ขออัญเชิญเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวง เสด็จยังฟากฟ้ากลับสู่พระวิมาน ด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ